สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มาพบกันอีกแล้วครับ เชิงชาย Channel ครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ 252 2566 มีความสุขร่ำรวยร่ำรวยกันนะครับ วันนี้ก็หากินยากหน่อยครับ คงใช้คงจะหยุดกันเยอะ พอดีไปเจอกุ้งเต้นที่ตลาดครับ กุ้งเต้น ตอนนี้ไม่เต้นแล้วฮะ กว่าจะถึงบ้าน ตายกันเรียบร้อย คงจะแสบตา ตอนไปซื้อยังเต้นอยู่ในตู้ปลาที่เขาใส่ไว้ฮะ ลองชิมดูอร่อยฮะ นี่ปลาหมึก มียำปลาหมึก ปลาหมึกตัวเป้งๆเลยครับ อันนี้ไม่บอกก็ว่าไม่รู้เป็นน้ำอะไรฮะ มามาครับ อร่อยอร่อย กุ้งเต้น ตอนนี้ก็ไม่เต้นแล้วล่ะ ตอนแรกอยากจะกินปลาเผา พ่อค้าไม่มาขาย สงสัยกลับบ้าน มีไม่กี่เจ้าเลยที่ขายวันนี้ หากินลำบากนะ คงจะไปเที่ยวปีใหม่กัน คนเดียวครับ <laughs> ออกไปข้างนอกกันหมด ไปทำงานมั่ง เขาก็ไปเที่ยวตามกับเพื่อนฝูงมั่ง ลูกๆฮะ โตกันหมดแล้ว ส่วนผมเองก็ไม่ค่อยจะไปเที่ยวที่ไหนหรอกฮะ ไปทำงานก็เหมือนไปเที่ยวฮะ แค่เดินทางก็เหนื่อยแล้ว นี่ฮะกุ้ง ปลาหมึก ปลาหมึก กุ้งอยู่นี่ ตัวใหญ่มากครับ